เราเทพศิรินเทพศิรินระบินระบือ เรา นั้นคือนักกีฬาสง่าสนาม ทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่ชนะไทยไม่ยามเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา It's the best school in the land. เราเทพศิรินเทพศิรินระบินระบือ เรา นั้นคือนักกีฬาสง่าสนาม ทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่ชนะไทยไม่ยามเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา It's the best school in the land. เราเทพศิรินเทพศิรินระบินระบือ เรา นั้นคือนักกีฬาสง่าสนาม ทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่ชนะไทยไม่ยามเกียรติเราเราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา Glory Glory เทพศิรินทรา It's the best school in the land. เราเทพศิรินเทพศิรินระบินระบือ เรา นั้นคือนักกีฬาสง่าสนาม
โกหกเป็นสจวตแอร์ชัดๆ
เราเทพศิรินเทพศิริน เรา นักกีฬาสง่าสนามทั่วทุกแดนพ่ายแพ้แก่ชนะไทยไม่ยามเกี เราไม่ยอมเราไม่ยอม Glory Glory เทพศิริน Glory Glory เทพศิริน Glory Glory เทพศิริน It's the best school in the land
นี่ครับของเซอร์ไพรส์ให้กับครูนะครับผม
ข้างหลังตาเทพศิรินทร์120 ปี 120 ปี อะไรเนี่ยเจ้าคุณน้อง ผมรู้ว่าอาจารย์ชอบพระสมเด็จ อาจารย์แต่อาจารย์ไม่ต้องให้พระผมนะพระมีเยอะผมอยากได้ชี
นี่แหละครับน้ำใจจากลูกศิษย์นะครับมอบพระสมเด็จให้กับครู
ลูกเทพศิรินมาวินให้เทพของเราจงสู่เขาเพื่อชิงนำชัยมา สวยลายชาติชายด้วยน้ำใจกีฬาเราเกิดมาจากเลือดสีเขียวเหลือง พวกเราชาวเทพศิรินจงเชียร์เข้มแข็งเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้นักกีฬา ขอจงมาร่วมความสามัคคีกลมเกลียวเกียรติจะต้องลือไปทั่วทุกแดน ทั่วทุกแดนวันเรียงการกีฬาของเราจงสู่เขาเพื่อดำรงคงชีพอยู่ รักษาไว้ให้คงวงตระกูลของเราเกียรติจะก้องลือไปชั่วฟ้าและดิน ลูกเทพศิรินมาวินให้เทพของเราจงสู่เขาเพื่อชิงนำชัยมา สวยลายชาติชายด้วยน้ำใจกีฬาเราเกิดมาจากเลือดสีเขียวเหลือง พวกเราชาวเทพศิรินจงเชียร์เข้มแข็งเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้นักกีฬา ขอจงมาร่วมความสามัคคีกลมเกลียวเกียรติจะต้องลือไปทั่วทุกแดน ทั่วทุกแดนวันเรียงการกีฬาของเราจงสู่เขาเพื่อดำรงคงชีพอยู่ รักษาไว้ให้คงวงตระกูลของเราเกียรติจะก้องลือไปชั่วฟ้าและดิน
พี่เมธครับพี่เมธเชิญครับเดี๋ยวเป่าอวยพรวันเกิดอาจารย์ณรงค์
To you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday Happy birthday to you.
ต่อไปก็อาจารย์ลงจะกล่าว ให้พรพวกเรานะครับขอให้ทุกคนตั้งใจฟัง
ชีวิตผมเริ่มต้นที่พิษณุโลก ผมมาเทพศิรินทร์เพราะผมบินมา ผมบินมาได้เพราะผมมีหัวใจ หัวใจผมจึงมีปีก นะครับ ทำงานที่เทพศิรินทร์17 ปีนะครับ ในความ ในใจของผมเนี่ยผมมีแต่ความรักแต่ความรักที่เด็กๆมองผมเนี่ยอาจจะโหด บ้างบางครั้งก็มันบางครั้งก็ฮาแต่นั่นก็คือความรัก ความรักเนี่ย มันเป็นสิ่งบ่อเกิดของทุกอย่าง นะครับและวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็พูดความในใจนะผมไม่สบายใจ นะครับผมไม่สบายใจที่ เด็กๆต้องลำบากแบบนี้ แต่พอเด็กคุยกับผมผมก็สบายใจผมตื่นแต่ตี 5จับปลามาหนึ่งถังตอนนี้เหรอ ทำปลายัง ผมก็มาด้วยใจแล้วผมก็มาเรื่อยๆผมเรื่อยๆผมว่าผมอยู่ไกลแต่ผมมาต่อเพราะผมใช้หัวใจบิน นะครับ รูปนี้ผมจากเทพศิรินทร์ไปเมื่อปี 41 นะครับ อาจจะดูอ้อๆนะฮะอาจจะเหมือนใครบางคนก็ไม่รู้นะครับ ส่วนสตางค์เนี่ยผมไม่อยากให้ของที่ระลึกเนี่ยผมให้คุณไปแล้วคุณไปที่ไหนก็ไม่รู้ นะครับ ส่วนตรงนี้จุกจุกจิกจิกเนี่ยคนอาจจะมองว่าขนหมาหรือเปล่า นี่คือผมเส้นผมของผมนะครับ ตอนแม่ผมตายเนี่ย100 วันผมไว้ทุก เสร็จแล้วผมตัด ออกผมก็เก็บไว้ มันน่าจะมีประโยชน์สักวันผมก็นั่งทำของผม เสร็จแล้วเด็กๆบอกว่าจะกัดมุตาจิตผมไม่ใช่เพราะกูยังไม่60นะครับก็ระลึกคุณครูแล้วกัน ผมก็เลยไม่รู้จะเขียนอะไรผมก็เขียนว่ากตัญญูรู้คุณ คำว่ากตัญญูมี5ประการสุดท้ายที่เลข5ผมไม่ได้หมายความว่าวันเกิดผมนะครับ ผมหมายถึง1คนเราต้องกตัญญูต่อพ่อแม่2ต้องกตัญญูต่อคุณครูพวกเธอได้ทำแล้ว นะครับแล้วผมก็ดีใจอยากจะร้องไห้ ออกตรงเนี่ยตอนนี้เริ่มสั่น นะครับ สาม ต้องกตัญญูต่อ หัวหน้างาน ข้าราชการเขาบอกผู้บังคับบัญชา นั่นคือเรารักงานเรารักงานเรารักเจ้านายมันเจริญก้าวหน้า สี่ ต้องกตัญญูต่อถิ่นเกิด บ้านเกิดที่เราเรียนที่เราบวชและสุดท้ายสถาบันครับรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ขอบคุณครับ
เชียร์เอาชัย ให้นักกีฬา เราเทพศิรินเราทิ้งศึกษาเรื่องการกีฬาเราไม่ย่นย่อไม่ย่อท้อใครไม่หวั่นเกรงใคร นามเกรียงไกรคือเทพศิรินชื่อเสียงเรา เลื่องลือไปทุกถิ่น